แดงคือต้องเฝ้าระวังแล้วแล้วสีแดงก็คือที่ คือพวกอาคารที่อยู่ตามลำน้ำ ตกมาแบบนั้นมันก็ยังไม่มีน้ำซึมที่ว่า ว่า แล้วก็คือตรงนี้น้ำจะไหล เพื่อให้ประชาชนได้พบเห็นแล้วก็ได้แจ้งเตือนได้ง่ายพื้นที่ของทั้ง 23 อำเภอนะฮะของบุรีรัมย์นะครับ จุด ตลิ่งพอสมควรนะครับเหลืองนี่ก็คือเริ่มขึ้นมาที่ต้องเฝ้าระวังนะฮะแล้วก็จุดสีแดงนี่ก็คือ น้ำล้นการติดตามในเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในเรื่องของ
ใช่เนี่ยคุยอย่างนี้นะไหลเขาเอาไปขึ้น
ไม่จริง
ดู
<laughs> ในการรับมือฤดูฝนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทางจังหวัดบุรีรัมย์เราก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เรามีความจุอ่างนะครับ เรามีอ่างขนาดกลางอยู่ 15 อ่างนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่ 1 อ่าง รวมความจุทั้งหมด 295 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับมี ระดับเก็บกักเนี่ยในที่ความเก็บกักอยู่ที่ 43% โดยประมาณนะครับ ซึ่งสามารถรองรับน้ำได้อีกประมาณ 169 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับของต้นฤดูฝนนะครับ ก็ในส่วนของ การเฝ้าระวังและการติดตามนะครับ เรามีจุดแจ้งเตือนและก็เฝ้าระวังอยู่ทั้งหมด 38 จุดนะครับ ทั่วครอบคลุม 23 อำเภอนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตรงนี้เราก็ให้ทั้งบุคลากรและก็เครื่องจักรนะครับในการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าตอนนี้ ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ความ ปลอดภัยของเขื่อนต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรงนะครับ ทั้ง 16 อ่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของปริมาณน้ำที่ยังสามารถจุรับได้ แล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อยากให้ประชาชนพี่น้องนะครับ เฝ้าติดตามนะครับ เรื่องของฝนนะครับ เรื่องของอุตุนิยมวิทยาต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการสังเกตการณ์นะครับในพื้นที่ของท่านว่ามีปริมาณน้ำเป็นอย่างไร และต้องเฝ้าระวังอย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามก็ในส่วนของที่มีข่าวในของ เชียงคำของมหาสารคามนะฮะทางบรบือ อันนี้ก็จะ ทางโครงการชลประทานขอยืนยันว่าจะไม่มีผลกระทบใดๆนะครับกับบุรีรัมย์เนื่องจาก น้ำก็จะไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำนะครับ ซึ่งก็จะไปพาดผ่านทางยโสธรทางอุบลต่อไป ซึ่งก็จะไม่มีผลกระทบกับเรา ครับเรื่องการตรวจสอบความมั่นคงเนี่ยเราเป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะครับ ในเรื่องของแต่ละฤดูกาลเราจะให้เจ้าหน้าที่เราเข้าไปตรวจสอบนะครับ ความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ในเรื่องของความ แน่นของดินหรือว่าการกระจายน้ำต่างๆนะครับ ก็ยังให้ความมั่นใจได้เลยครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ